สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภัทรวรรณงามแสง เจ้าหน้าที่ส่งเสริมการตลาด ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน กับการนำเสนอข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนกันยายน มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธี มอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่สถานประกอบกิจการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นต้นแบบโครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานในพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณ ให้แก่สถานประกอบกิจการที่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบ โครงการแรงงานพันธุ์ดี ตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนายสุรชัยชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน นายสุเทพชิตตยวงศ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางทิวันรัตน์อังกินันท์ ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน นางเทียนรัตน์นาวามารัตน์ โฆษกกระทรวงแรงงาน ฝ่ายการเมือง นายสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน นางอุดมลักษณ์สอนสาลี นางโสภาเกียรตินิรชา นายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารกรม กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ดำเนินการคัดเลือกสถานประกอบกิจการต้นแบบ โครงการแรงงานพันธุ์ดี โดยมีสถานประกอบกิจการทั่วประเทศเข้าร่วมโครงการจำนวน เก้าสิบเก้า แห่ง และมีสถานประกอบกิจการที่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นสถานประกอบกิจการต้นแบบจำนวน เก้า แห่ง เพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณ ยกย่องและเชิดชูเกียรติให้แก่สถานประกอบกิจการ ซึ่งจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับสถานประกอบกิจการทั่วประเทศ ในการจัดสวัสดิการแรงงานที่เหมาะสมเพื่อประโยชน์และคุณภาพชีวิตที่ดีของลูกจ้าง ตลอดจนการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงต่อไป กองสวัสดิการแรงงาน ประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาที นายนิยมสองแก้ว รองปลัดกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุม คณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ครั้งที่ แปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วย นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางอุดมลักษณ์สอนสาลี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้แทนฝ่ายรัฐบาล ผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อพิจารณาคำร้องของนายจ้างตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ จำนวน สาม แห่งคือ นายจ้างบริษัท Gulf Express Service Overseas Group จำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สี่ คน นายจ้างบริษัททิปโก้แอสฟันจำกัดมหาชน ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน เก้า คน นายจ้างบริษัทเยนเนอร์รัสการ์ดเฮาส์จำกัด ลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน สิบห้า คนกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบเช็คเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน หนึ่งล้านบาท วันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพั ห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราร่วมกับสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดฉะเชิงเทรามอบเช็คเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานให้แก่สหกรณ์ออมทรัพย์ ที ที เค เอเชียทรานสปอร์ตจำกัดจำนวนหนึ่งล้านบาทเพื่อให้สินเชื่อแก่สมาชิกนำไปปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงเสริมสภาพคล่องในการใช้ชีวิตประจำวันและนำไปพัฒนารายได้ให้แก่ลูกจ้างสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการจำนวนห้าร้อยหนึ่งคน กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและการจัดจ้างที่ปรึกษาเพื่อจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนางกาญจนาเทวสินชัยกุลผู้ทรงคุณวุฒิด้านเศรษฐศาสตร์คณะกรรมการบริหารกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจรับพัสดุและการจัดจ้างที่ปรึกษาเพื่อจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานครั้งที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยรักษาการในตำแหน่งผู้เชี่ยวชาญด้านสวัสดิการแรงงานผู้อำนวยการกลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องการประชุมดังกล่าวเพื่อพิจารณาการส่งมอบงานและการจ่ายเงินค่าจ้างการจ้างที่ปรึกษาโครงการจัดทำแผนพัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานผลการดำเนินงานแก้ไขรายงานการศึกษาขั้นกลางและพิจารณารายงานการศึกษาฉบับสมบูรณ์ข่าวต่อไปจะเป็นการนำเสนอข่าวสารความเคลื่อนไหวการดำเนินงานของศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์โดยมีกิจกรรมสำคัญดังนี้ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมและจังหวัดสมุทรปราการได้ดำเนินการส่งมอบอาหารเสริมและอาหารว่างได้แก่นมและขนมพร้อมแบบเรียนใบงานเพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ให้กับเด็กปฐมวัยอย่างต่อเนื่องซึ่งได้ดำเนินการตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อย่างเคร่งครัดโดยกำหนดช่วงวันเวลาให้ผู้ปกครองเข้ามารับเพื่อลดการแออัดและการรวมกลุ่มของบุคคลจำนวนมากและจัดตั้งจุดรับให้เว้นระยะห่างพร้อมมีเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือทุกจุดจัดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิบริเวณทางเข้าออกอีกทั้งกำชับให้เจ้าหน้าที่สวมใส่ถุงมือและหน้ากากอนามัยตลอดระยะเวลาที่ปฏิบัติงานนอกจากนี้ยังได้ส่งเสริมให้ครูได้เรียนรู้และพัฒนาตนเองในระหว่างที่ทำงานที่บ้านอย่างต่อเนื่องโดยการยกระดับระบบการเรียนการสอนในรูปแบบของคลิปวิดีโอระหว่างหยุดทำการเพื่อให้ผู้ปกครองและเด็กปฐมวัยได้รับข่าวสารข้อมูลการเรียนรู้ผ่านใบงานผ่านระบบสแกน คิว อาร์ Code ทั้งนี้ครูประจำชั้นจะมีระบบติดตามผู้เรียนรายบุคคลผ่านช่องทางออนไลน์พร้อมจดบันทึกสรุปภาพรวมไว้อย่างชัดเจนและรวบรวมผลงานกิจกรรมเด็กปฐมวัยขณะเรียนที่บ้านและกิจกรรมต่อมา ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ได้เดินทางไปรับมอบแอลกอฮอล์ถังขนาด สองร้อย ลิตร จำนวน สาม ถัง ณ ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ เพื่อนำไปใช้ประโยชน์ในการฉีดพ่นล้างมือทำความสะอาดป้องกันเชื้อโรคภายในศูนย์เด็กเล็กต่อไป และทั้งหมดคือข่าวสารประจำสัปดาห์ที่ สี่ ของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของกองสวัสดิการแรงงาน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ YouTube Channel กองสวัสดิการแรงงาน เพื่อที่ทุกท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ด้านสวัสดิการแรงงาน ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ